เข้าได้ไหมล่ะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
เอาได้บ่ล่ะ
โอ้โห โอ้โห ขมแมวขมแมวพุ่งหน่อย ฮึบ ฮึบ ฮึบได้กล้วยได้กล้วยอยู่ โอเคไปไป ไป โอ้ยโอ้ยแน่นแน่นมากแน่นแน่นแน่น แน่น ติด ไปว่ะไปกินข้างล่าง ช้างบ้าน ช้างบ้านของจริง อืมอืม อืม ยังเข้าได้อยู่ เดี๋ยวต่อไปเข้าทางนี้แล้วได้กินกล้วยเดี๋ยวต่อไปจะไม่เข้าข้างหลังแล้วนะ เอากินข้าวแล้ว แบ่งเอาวะมา ให้กินคำหนึ่งโอ้หมดแล้ว